เริ่มเพาะเห็ดกันอีกแล้วนะคะ มือใหม่ที่กำลังหัดเพาะเห็ดนะคะ เข้ามาชมได้เลยค่ะ สาธิตการเพาะเห็ดฟาง วันนี้เพาะบนพื้นปูนซีเมนต์นะคะ เพิ่ง อัดบล็อกได้แปลงหนึ่งค่ะ โซนบนดินที่ปูผ้ายางยังไม่ได้เพาะนะคะ เพาะตรงพื้นปูนซีเมนต์ก่อน พื้นปูนซีเมนต์นี่เรา ไม่ปูผ้ายางนะคะ เราจะกวาดแล้วก็ล้างน้ำเอา มันก็จะง่าย ทำแบบง่ายๆนะคะ ทำ แปลงท่อ PVC นะคะ มากันค่ะ มาเรียนรู้ด้วยกัน ตักเปลือกดินไปเพาะเห็ดฟาง เอาเว้ยร้องทำไมฮะ แดดร่มลมตกแล้วนะคะตอน ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำคนเดียว เหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็ทำต่อ หนึ่งถังต่อหนึ่งบล็อกนะคะ อัดบล็อกได้หนึ่งบล็อกนะคะ ตักหนึ่งถัง ถังเบอร์18นะคะนี่ เต็มถังนี่จะได้หนึ่งบล็อก มาจ้า ขนปลวกดินไปเพาะเห็ดกัน เข็นเข้าไปข้างในเพาะเห็ดกันนะคะ